อยากได้เลขอะไร
สาม
ตอนแรกเกิดอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
เฮ้ยคุณมาก
พี่เมย์ตอบไปก่อนไหม
ตัด choice ใช่ไหม
ใกล้เคียงกับคำว่าขึ้นอะ
บัวตุ้มบัวตุ้ม
ตรอมใจตาย
ตรอมใจตายเหรอ
มันมียักษ์อีกตนหนึ่งอะที่แบบตรอมใจตายเหมือนกันอะ
เขาไง กำลังจะตรอมใจ
สวัสดีจ้าชื่อเมย์นะ
สวัสดีครับชื่อน้องเบนครับ
น้องเบนว่ะ
มากับคุณแม่ครับ
ใครแม่มึง
สวัสดีค่ะดิฉันรับบทนางพิมพิลาไลยค่ะ
ดิฉันรับบทหนุมาน
ดิฉันเหรอพิมพิลาไลยตายตอนจบนะรู้ยัง
สวัสดีค่ะ พาเพื่อนค่ะ
แล้วก็พ่อแพงนะคะ
ที่แบบตอนจบตายทั้งคู่นี่ฮะ
อุ๊ย
ตอนเรียนเราเป็นคนชอบเรียนภาษาไทยทักษะสัมพันธ์วรรณคดีไทยอะไรอย่างนี้ไหม
นี่ชอบเรียนภาษาไทยแต่ว่า part วรรณคดีเฉยๆคือเป็นคนชอบอ่านหนังสือเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่านอะไรพวกวรรณคดีลำนำอะไรพวกนั้น อ่านนะ
ชอบดูละครจักรวงตอนเช้า
มีเรื่องไหนที่แบบอยู่ในใจแบบชอบเป็นพิเศษไหม
เอาจริงๆก็ชอบแบบปลาบู่ทองนาง12
อินแค่เรื่องรามเกียรติ์อ่ะแล้วก็มาอ่านการ์ตูนทีหลัง
รามเกียรติ์มีตัวละครทั้งหมดกี่ตัว
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นนิทานหรือเปล่าเรื่องพระเวสสันดรก็คือชอบมาก
เดี๋ยววันนี้เราจะทำ challenge เฟ้นหาแฟนพันธุ์แท้วรรณคดีไทยแล้วก็นิทานพื้นบ้านไทยในทีมงานตู้ซ่อนหมีกัน พื้นบ้าน
ไม่หรอ
ดีใจแค่ไหน
สำหรับหนูมันคือคอนเทนต์ที่รู้สึกว่าจริงจังมากที่สุดเราชื่นชอบนี้เรามีความฝันว่าเราอยากเป็นครูภาษาไทย
อ๋อเรามีความฝันเยอะลืมไป
ตอนเป็นเด็กอยากเป็นนักโบราณคดีด้วยค่ะพี่ปุ่นจะบอกไว้เลยว่าอยากเป็นนักโบราณคดีมากมีความฝันว่าอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ดังนั้นเรามีการขี้สังเกตขี้เสือกเรื่องของชาวบ้านมาตั้งแต่เด็กๆ
ผัวชอบวรรณคดีไทยมากพี่คือนางจะเล่าให้ฟังทุกคืนอ่ะเหมือนอารมณ์นี้ทางอีศบอ่ะเล่าถ้ากูทำไม่ได้นะบ้านแตก
อาจารย์เล่าเรื่องอะไรให้เด็กโง่ๆฟังอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะประมาณนั้นป่ะ
บีอ่ะมั่นแข่งเลยป่ะล่ะ
รอบแรกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับนางในวรรณคดีทั้งหมด เคยดูการแฟนพันธุ์แท้ใช่ป่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกัน
เปิดแผ่นป้ายป่ะ
ใช่ที่เป็นแบบ5ข้อแต่ของเรามีแค่4ข้อสมมติว่าพี่บอกข้อแรกมาจะผัดกันเลือกหรือช่วยกันเลือกก็ได้ว่าจะเอาคำใบ้ข้อไหนได้ตอบคนละหนึ่ง
โอเค
กับหนึ่งคำใบ้ พอตอบไปคนละหนึ่งคำตอบแล้วยังไม่ถูกก็คือเลือกคำใบ้ที่2
มันต้องทำให้ดีที่สุดอะพี่มันไม่ใช่แค่เรานะมันเพื่อคนที่เชียร์เราอยู่ด้วย ผัว
หมายเลข1 ถึง 4อยากได้เลขไหน
เรามา2คนข้อ2ค่ะ
นางในวรรณคดีคนนี้มีชื่อเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง
มัทนาภาคา
มีหลายคนนะคิดดีๆนะ
มันมีสองคน
ดอกอะไรดอกอะไร
ดอกกุหลาบ
ผิดค่ะ
พิกุลทองค่ะเพราะว่าชื่อมันเป็นดอกไม้
ผิดค่ะ
เฮ้ย
ใบต่อไป
ขอหนึ่ง
สามีของนางมีเมียหลายคน
นางบุษบา นางบุษบา
บุษบาแปลว่าดอกไม้ ผิดค่ะ
เรามีความฝันว่าเราจะเป็นครูภาษาไทย
อ๋อเรามีความฝัน
พิมพิลาไลย
ผิดค่ะ สามีฆ่าตายทั้งที่ยังท้องอยู่
ท้องอยู่ใครวะ นางคณิษฐา
ผิดค่ะ
รจนา
ผิดค่ะคำใบ้สุดท้ายสามีชื่อขุนแผน
โอ๊ยโอ๊ยจำชื่อไม่ได้อ่ะโอ๊ยโอ๊ยจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ไปเลย
ชบา
ไม่ใช่
มะลิ
ไม่ใช่มีคำว่าบัวนำหน้านำหน้า
บัวไหลบัวไหล
บัวบาน บัวบานเลย
เฮ้ยด้วย
บัวเธอเข้านิมิตฉันหน่อยเร็ว
ๆบัวเปล่งบัวเปล่ง
เปล่งมากเฮ็ด
บัวขึ้นบัวขึ้นขึ้นมาแล้วนี่บัว
ใกล้เคียงกับคำว่าขึ้นอ่ะ
บัวลงบัวลง
บัวแรม
ใกล้เคียงกับคำว่าขึ้นอ่ะ
บัวแรม
มันคล้ายกับคำว่าขึ้นยังไงวะ
ข้ามแรมข้ามแรม
บัวตุ้มบัวตุ้ม
ระเบิดเวลา
ตุ้ม
ไม่ใช่เว้ย
โอเคพี่เฉลยเถอะ
บัวคลี่
อ๋อ
นางบัวคลี่
คลี่
อยากได้เลขอะไร
3
ตอนแรกเกิดอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
เฮ้ยคุณมาก
พี่เมย์ตอบไปก่อนไหม
ตัดช้อยใช่ไหม ยอพระกลิ่นปะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
คือจำได้ว่าคนชอบพูดคำว่ายอพระ
กลิ่นกินแมว
แล้วก็แบบไม่รู้เรื่อง
โอเคเมย์ได้คะแนนไป คำใบ้ที่เท่าไหร่ดี
หนึ่งครับ
ไม่ใช่มนุษย์
นางนะ นางผีเสื้อสมุทร
ผิดค่ะ
ไม่ใช่มนุษย์ด้วยหนุมานหนุมาน
นางในวรรณคดี
นางเงือก
ผิดค่ะอ่ะคำใบ้ต่อไป
ห้าห้า
ถ้าไม่มีมี1 4สติไม่ได้เอามาด้วยตรอมใจตาย
ตรอมใจตายเหรอ
ยักษ์อะมีใครอีกอะ มันมียักษ์อีกตนนึงอะที่แบบตรอมใจตายเหมือนกันอะ
เขาไง กำลังจะตรอมใจ มโนราแล้วกัน
มโนราตายไหมก่อน
เฮ้ยเรื่องนี้ปะวะสังทองที่เป็นนางยักษ์สังทองไงนางยักษ์อ้าวที่เลี้ยงสังทองมา
ยักษายักษา
ยักษาเลยเหรอยักษ์สีหน่อยไหมเป็นผู้หญิง ยักษา
ข้อสี่แล้วกัน
ชื่อถูกนำมาตั้งเป็นชื่อภูเขา
นั่นแหละสังทอง นางพันธุรัตน์
ถูกต้อง
นางตอมใจตายเพราะว่าลูกไม่ลูกกลัวแล้วลูกหนี
เอ้าแล้วทำไมไม่ตอบ
หนึ่ง
หนึ่งฟังดีๆนะมีความเกี่ยวข้องกับพระอบ
พระอบคือใคร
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 พระอบคือภาชนะไอ้ที่แกอ่านว่าผอบอะ
ใช่เหรอว่าพอบ นางโมรา
ผิดค่ะ
รจนาอ่ะ
ผิดค่ะ
ใบเป็นอ่ะสอง
เคยซ่อนตัวอยู่ในกลอง
กองมีเรื่องเดียวอ่ะ บุษบา กองมีเรื่องเดียวอ่ะ
ผิดค่ะ
กินนารีเพราะว่ากินนารีต้องลำ
ผิดค่ะ
อ่ะสามไป
ผมมีกลิ่นหอม
อุ้ย แล้วตัวละครคือกลิ่นหอมหลายคนมาก
อ๋อกลิ่นหอมมีคนเดียวเลยอ่ะพัฒนาพา มันมีกลิ่นหอมมาก
ผิดจ้ะ
มัทนา
ผิด
โอ้ย
เอาสี่พี่ใบมา
สามีเคยเป็นวัว
ฮะ
ชื่อกี่พยางค์อะไรอย่างเงี้ยใบปะ
ถ้าชื่อจริงเขาจริงๆ3พยางค์
ยอมเลย
ยอมไหม ชื่อนางจันสุดา
เฮ้ย ผมหอมไม่ใช่ลาพันเซลเหรอวะ3พยางค์
นางในวรรณคดีคนที่สองเลือกคำใบ้มาจ้ะ
เม้น
เลือกสองครับ
ถูกสาปให้เป็นชะนี
ฉันรู้
นางโมราในเรื่องจันทโคลบ
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะจ๊ะเลือกคำใบ้มาเลยจ้ะ
ข้อสี่ครับ
ชื่อมีสองพยางค์
โอ้
นางสีดา
ไป นี่ไป นางมนโทครับ
ผิดค่ะ
นางสีดา
ผิดค่ะ
อีฟเลือก
หนึ่ง
กายมีกลิ่นหอม
นางโนรา
อะไรนะ
นางโนรานางโนรา
โนราไปด้วยโนราน้อง
นางมนโท
นางมนโทครับ
ผิดค่ะเขาตอบไปแล้ว
ตอบไป
เรื่องมาคำใบ้ต่อไป
สาม
เคยถูกลอยแพกลางทะเล
รามเกียรติ์มีรอยแพปะ
ไม่รู้ว่ะไม่น่ามี ไม่มีมั้ง
แสดงว่านางต้องเป็นกาลากินีบ้านเมืองหรือมีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์หรือแบบเกิดในวันขึ้นข้างแรมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้เป็นไปได้
นางเงือกสองพยางค์
นางเงือก
นางเงือก
ลอยแพ
ลอยแพนางเงือกไม่ต้องมีใครมาลอยนางก็ลอยเองได้
นางเมรีไปนางเมรี
สงสารมากสงสารตัวเองกับเตอว่า
ผิดค่ะคำใบ้สุดท้ายมีสามี เยอะ มากตอบให้ดิ
ตอบเลย
นางกากี
ถูกต้อง ข้อนี้เป็นข้อตัดสิน
ก็ตัดสินแล้ว
จริงป่ะเนี่ยมีสามข้อเหรอ
เข้มข้นหน่อยค่ะข้อ4ค่ะ
มีพี่น้องหลายคน
นางเมรี
ผิดค่ะ
บุษบา
ผิดค่ะคำใบ้ที่สอง
ข้อสอง
เป็นชื่อขนมขบเคี้ยวยี่ห้อหนึ่ง
มโนลา
ทำไมอ่ะ
มโนลาค่อยเกี่ยวมโนลามีพี่น้อง7 คน อุ้ยสงสารมาก
คำใบ้ที่เท่าไหร่ดีจ๊ะ
หนึ่ง
ไม่ใช่มนุษย์
โอ้โห ไปก่อน อุ้ยยากอ่ะอุทัยเทวี
ผิดค่ะ
สุพรรณมัจฉา
ผิดค่ะ
คำใบ้ที่สาม
สามีเป็นทหารเอก
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
แต่เมื่อกี้ที่ตอบมันใช่มากเลยเนาะใช่สุพรรณมัจฉาเออใช่มากเลยอ่ะ
มโนรา
ผิดจ้ะ
เอาแล้ว
ยากแค่ไหนนางเงือก
นางเงือกไม่ใช่มนุษย์อะเนาะ
ไม่ใช่มนุษย์
โอเคผิดจ้ะ
สี่
มีลูกชื่อ
อุ้ย
อสุรพัฒน์
ก็ต้องหันมาแหละลูกเยอะเมียเยอะ
ลูกชื่ออสุรพัฒน์แปลว่าต้องเป็นฝั่งยักษ์เว้ยอุ้ยนึกไม่ออก
ไม่มีลูกกับใครบ้าง
อ่ะมั่ว
ชื่อนางแล้วพี่
ไม่น่ากดเลยอ่ะ นางมณโฑ
ผิดจ้ะ
ไป
นางสัมมนขา
ผิด มาถูกเรื่องแล้วแต่ผิดคำใบ้สุดท้ายเคยลอยอยู่ในน้ำ
เฮ้ย
แบงค์
แบงค์เลย
แบงค์เลยคราวนี้
เครียดแล้ว
มันยากไปมั้ยมันจะมีนางนกต่อคนหนึ่งป่ะนางนกต่อที่ช่วยทศกัณฐ์รักสีดา
ก็ไม่ใช่สมณขา
อ๋อนั่นคือสมณขาเหรอ ไม่รู้ชื่อ จำไม่ได้
มันใบ้อันเนี้ยมันใบ้อยู่อันเนี้ย
ไม่รู้ว่าแต่ว่ามันตอบแล้วไม่รู้มีชื่อนี้ป่าวะ เอ้ยไม่ใช่อ่ะนั่นมันเรื่องอื่นนางประแดะ
ประแดะคนละเรื่อง ละเด่นลันได
นั่นน่ะละเด่นลันได
นางสีดา
ผู้หญิงคนสุดท้ายที่นึกออก
ใช่ทั้งเรื่อง
ผิดค่ะ
เบญญากายเบญญากายใช่
เบญญากายคือแปลงร่างเป็นนางสีดาแล้วก็ลอยเป็นศพลอยน้ำไป
ใช่
ข้อตัดสินจ้า
มา
หน้าตาดูมีความหวังมาก1 2 3 4ได้คำใบ้ที่เท่าไหร่
ให้สุภาพบุรุษเลือกก่อนเลย
3
มี3พยางค์
มายาลามายาลา
นาง
มโนลา
ผิดค่ะ
คณิษฐา
ผิดค่ะเลือกข้อไหนดี
เลือกดิ
4มีภูมิลำเนาอยู่เมืองพิจิตร
คณิษฐาไปแล้วเนาะ กูจะได้ตอบคณิถี
คณิถี
กูจะได้ตอบคณิถี
คณิถี
ผิดค่ะ
แก้วมณีเป็นแก้วมณีไปเลย
จากเรื่อง
แก้วหน้าม้า
โอเคผิดค่ะเหลือ1กับ2
อ๋อ1เอา1เอา1
มีพี่น้อง2คน
อาบุษบา
ผิดค่ะ
จินตลา
มาจากเรื่องเดียวกันด้วย ผิดค่ะคำใบ้สุดท้ายถูกจระเข้จับตัวไปไว้ในเมืองบาดาล
เฮ้ยต่อไป
ตะเภาแก้ว
กูเตรียมตอบอีกอันหนึ่งเลยนะ
ตะเภาหรือกะเพรา
ว้าว ไม่เอาไม่เอากะเพรา ทอง ถูกไหมครับพี่บ้านถูกไหม
ไม่ต้องตอบสิ ถูกต้อง ข้อตัดสินเนาะข้อดิวเนื่องจากคะแนนเท่ากันนางในวรรณคดีคนที่4
ขอเลือก4ครับ
มีพี่น้องหลายคน
มั่วเลย นางเผา
ถูกต้อง ถูกต้อง
อะไรอ่ะ
นาง12
มาเล่นทำไมอ่ะ
ขอโทษนะ
พี่จะทำเพื่อเรานะ
โอ้ยตอนนั้นน่าเสียสุดเสียใจไหม
อุ้ย
ความใฝ่ฝันของเราตอนม.ปลายที่อยากเป็นครูภาษาไทย
พี่ก็ไม่กลัวหรอกแค่พี่เมย์เอง
จริง
เพราะว่าผัวพี่น่ากลัวกว่า
ฝากเลยครับพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะไปเจอผู้ชนะของอีก2ทีม
สู้ๆพี่สาว
ทำไมอีทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
มันคิดภาพตัวเองที่ไปนั่งอยู่3คนแล้วเรานั่งเงียบแล้วอีกคนแย่งอีก2คนแย่งกันตอบพี่มันมีภาพมันแล้วอ่ะ
พี่เห็นเป็นภาพคนเดียวตอบด้วยซ้ำ เข้ามาได้ด้วยข้อไหนบ้าง
นาง12
มโนราค่ะ
ตะเภาแก้ว ตะเภาทอง รู้ยังใครจะชนะ
ในรอบนี้ก็คือว่าเราจะนำบทร้อยกลอง จากวรรณคดีแต่ละเรื่องหรือว่านิทานพื้นบ้านแต่ละเรื่องโจทย์ขึ้นมาบนจอปั๊บถ้าอ่านแล้วรู้กดแล้วตอบเลยมีสิทธิ์แค่คนละหนึ่งคำตอบกดแล้วภายใน3วิต้องตอบเลยห้ามกดไว้ก่อนแล้วค่อยอ่านต้องอ่านให้รู้เรื่องก่อนมั่นใจก่อนแล้วถึงจะตอบ
โอ้โห
มันเคยอ่านแหละมันรู้มัน
แล้วว่าจากความรักพึงประจักษ์ดั่งสายน้ำไหล
เนี่ย มั่ว
ตอบว่า
มั่ว
ตอบว่า
พระอภัยมณีแล้วกัน
ผิดค่ะ ตอบว่า
ไกรทองค่ะเขามีน้ำแล้วก็มีจระเข้
วิเคราะห์ดี
ไหนจระเข้อยู่ไหนอะ
ผิดค่ะ
รามเกียรติ์ไปนึกถึงนางสุวรรณมัจฉา
อ๋อ
อาจจะเป็นความรักของนางสุวรรณมัจฉา
โอเคก็มีที่มาที่ไปผิดค่ะ บทนี้ผู้หญิงเป็นคนพูดถ้ารู้แล้วตอบได้นะ
ขุนช้างขุนแผนน่าจะแบบวันทองตัดพ้อขุนแผนหรือเปล่าตอนที่ขุนแผนพาเมียใหม่กลับมา
ผิดค่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มันรู้แล้ว
รู้เก่งรู้เก่งรู้ทุกอย่าง
หนูคิดว่าเรื่องนี้ถูกถ้าไม่ถูกให้ถีบ
รู้ ปลาบู่ทองเกี่ยวกับน้
ำต้องมาให้ครบ
มันต้องมาทุกเรื่องจริงๆเยื่อยไปบ่นที่น้ำ
ผิดจ้ะ
พระสุทนมโนรา
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะเดี๋ยวใบเพิ่มนะชื่อเรื่องเป็นชื่อของพระเอก
โอ้รู้เลย
แล้วอินแล้ว
บ้าเรื่องนี้หนูคิดอยู่เลย
คิดแล้ว
ไม่ได้
อะไรมี7 ชิ้นวะ
ใช่มี7 ชิ้น เหมือนอารมณ์แบบฆ่าหันศพอ่ะ
ชิ้นห้า
มีตุโร
พ่อก็คือให้รับตัวลูก มาจากบ้าน ยากอ่ะ เรื่องอะไรวะ
พ่อฆ่าลูกอะนะ
พ่อฆ่าลูกมีอยู่เรื่องเดียวที่คิดออก
มึงคิดออก
พี่มีคิดอีกแล้ว
รู้ละ โวลเดอมอร์
เพราะว่าฮอครัสทั้งหมด
7 ชิ้นอ๋อหรือว่ามันเป็นการเสี่ยงทายวะสมมติแบบถ้าจับได้ชิ้นที่เท่านี้ให้ทำตามนี้อะไรอย่างงี้ปะไม่รู้มั่ว
เป็นเสี่ยงทาย
มันดูเป็นอย่างนั้นอะเป็น ราชวงศ์หน่อยอะเป็นเรื่องของแบบกษัตริย์หน่อยเพราะว่ามันมีความแบบ
คำใบ้เพิ่ม
ไป
รามเกียรติ์
ผิดค่ะ
พระอภัยมณี
ผิดค่ะ
ขุนช้างขุนแผน
ผิดค่ะ ชื่อเรื่องเป็นชื่อตัวละครเอก
ฮะ
มโนราเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับน้ำแล้วมี7ชิ้นเหมือนมโนรา7นางด้วยแล้วก็ถอดอะตอนที่มันถอดชุดนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ถอดปีกถอดหางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผิดค่ะ
รู้แล้วรู้แล้วนี่ใช่แหละสังทอง
ถูกต้องจ้ะ
เพราะว่าสังทองเกิดมาพร้อมหอยไงแล้วก็เลยเกลียด
story
ไอ้แบบจริงๆอ่ะทิ้งมาจากแม็กเริ่มมีความแบบอุ้ยตอนที่แบบถอดรูปถอดอะไร
ถอดปีกถอดหาง
อะไรเงี้ยมันก็เลยนึกถึงสังทอง
แล้วเรื่องนี้เขาก็มีเขย7คนอะไรอย่างเงี้ยเลขมันก็พองกันอยู่
ก็ถือว่า
หนูเก่งปะ
ช่วยไว้
เพราะอะไรรู้ปะผัวสอน
เออ
ง่ายมากอันเนี้ย
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้อ่ะพระอภัยมณี
ไปต่อไป
ตอบว่า
พระอภัยมณี
เป็นคำตอบที่ถูก
สุดสาครใช่ไหม
บ้าเหรอพระอภัยมณีจีบละเวงวันลา
โอ้ my god
พี่เมย์รู้ปะ
รู้ แม่รู้ปะ
ไม่
อุ้ยรู้อ่ะคือมันเป็นตอนที่แมสมากอันเนี้ย
มีความลูกอ่ะจะไปจากเรือนน่ะแม่ก็เลยแบบท่องแบบอาวรณ์ป่ะ
ใช่ใช่พี่แต่ว่าโครงเรื่องเนี้ยมีอยู่เรื่องหนึ่งพี่หนูว่าพี่รู้มันเป็นเรื่องที่แมสแต่หนูชื่อมันไม่ออก
เรื่องอะไรวะ
ผู้ชายพูดเป็นเด็กผู้ชาย
อ่ะนี่ว่านี่รู้แล้ว
อ่ะกดเลยพี่เมย์
ถ้าใช่เรื่องนี้นะมันคือเรื่องที่แม่คือนางพันธุรัตน์แล้วมันรู้ว่าแม่เป็นยักษ์แล้วมันรู้ว่าแม่เป็นยักษ์มันก็เลยหนีแม่ไป
ไอ้นี่เนี่ยคุณแบบชิบหายแล้วมันชื่ออะไรวะ
มันรู้ว่าแม่เป็นยักษ์มันเป็นลูกในละคุณ
ทอง
ไม่ใช่สังทองสังทองต่อไปแล้วเรื่องอื่น
สังทอง
แต่พันธุรัตน์อยู่ในเรื่องสังทอง
สังทอง
สังทองไม่ใช่สังทองสังทองต่อไปแล้วสังทอง
ผิดจ้ะ
พระอภัยมณี
ผิดจ้ะ
เนี่ยจริงๆนะภาพมันมาเลยก็คือลูกมันหนีแม่เพราะว่ารู้ว่าแม่เป็นยักษ์อ่ะ
อ่ะไม่รู้
พูดตอบแล้วว่า
อาจจะผิดไม่รู้ขุนช้างขุนแผน
ถูก อันเนี้ยคือพลายงามพูดกับวันทองเพราะว่าวันทองอ่ะเขาเลี้ยงพลายงามมาในบ้านขุนช้างพอเขารู้ว่าเขาไม่ใช่ลูกของขุนช้างเขาก็เลยจะลาแม่ไปกัน
เฮ้ย
มอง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 ต้องมองต้องมองต้องม มงตุ้มมงตุ้มมงตุ้มมงวันนี้พี่เมย์มาจริงๆ
มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มาตั้งแต่แบบเดินเข้าบริษัทมาก็รู้เลยว่าคนคนนี้
เพราะว่ามาเม
ห้า ใครไม่ห้ามาเม
ห้า
มงตุ้มมงละจ๊ะมงตุ้มมงมงตุ้มมงละจ๊ะมงตุ้มมง
เราได้ผู้ชนะแล้วเป็นแฟนพันธุ์แท้วรรณคดีไทยก็คือคุณมาเมห้า รอบนี้เป็นไงบ้างยากง่ายไงบ้าง
มันคุ้นมากแต่มันคิดไม่ออกอาทิตย์หน้าหนูจะไม่มาทำงานเพราะว่าโดนผัวกระทืบ
น่าจะอยู่โรงพยาบาล งั้นใครอยากส่งอะไรไปเยี่ยมเดี๋ยวบอกโรงพยาบาลไว้ให้ทีหลังเนาะ
ก็ใครที่ดูคอนเทนต์เราแล้วชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยทางช่องทาง
Facebook IG Twitter แล้วก็ YouTube ด้วย
YouTube ต้องอะไรพี่
subscribe และก็สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกุ้งกุ้ง
จะบอกว่านี่ชนะแชมป์อ่านกลอนนะคะมา3 ปีซ้อนช่วงม.ปลายก็ไม่พูดเยอะเนาะแต่จะให้พูดไหมล่ะว่ากราบโค้ง
อ่ะขอ
สักนิดขอสักนิด
ปางเสด็จประเว <laughs> จะมาเถอะพี่ใบว่ามันไม่เหรอ
ชอบมายาลาเนี่ย เป็นแรปเปอร์ด้วย
มึงเอาคำตอบกูไป
ใช่เหรอ
สวัสดีครับผมชื่อนายห่วยนามสกุลไม่ได้เลือก
ที่บ้านไม่ได้รวย
แมวที่บ้านไม่ได้เชื่อนาฬิกาผมก็ลุกขึ้นมาเลื่อนตื่นมามันก็เงาอารมณ์มาเศร้าว่ะเพื่อน ความรู้ไม่น่าแต่เนื้อเพลงนั้นอยู่
นั่นอยู่
คือนั่งอยู่ข้างนอกอ่ะได้ยินบัวแก้วบัวอะไรใช่ปะไม่มีบัวบัวขึ้นใส่ส่วนบัวอะไรบัวอะไรบัวตุ้ม ไอ้เหี้ยคือแบบนั่งขำอยู่ข้างนอกอ่ะ
เมฆลา เมฆลา สิมาล่อแก้วสิมาล่อแก้วรามาสูนเห็นแล้วก็คว้างควานออกไป